ลูกอมวัยเยาว์แรบบิท
อะไรวะ ทำไมกูไม่คุ้นวะเนี้ย
ไม่คุ้นได้ไงเนี่ย ไปอยู่ไหนมา
ไม่คุ้น
เด็ก เก้าสิบแล้วรู้จักกันหมด
ยังไงอะทำไมอะ
กระดาษไง เคยกินลูกอมที่มันมีกระดาษให้กินปะ
อ๋อมึงกินกระดาษได้เหรอ
ลองเปิดให้ดูไหม
กระดาษที่ห่อเนี่ยเหรอ
กระดาษที่ห่อนี่ก็กินได้ มันกินกินได้สองชั้นเลยอ่ะ
เอาดิเอาดิ เฮ้ยอร่อยอะเต็มสิบให้เลย
หวาน หวาน
เจอไหมไง อุ้ยอ่ะ
เนี่ยที่เขาเรียกว่ากระดาษ
อ่ะ
มันเป็นแผ่นฟิล์มบางๆเนี่ยเป็นของลูกอม
แต่กระดาษเนี้ยกินได้จริงอะ
ประมาณที่อ่ะเอ่อที่ห่อห่อลูกอมไว้อะกินได้
เนี่ย
แกะเมื่อกี้อ่ะ
เนี่ย
กินให้ดู อ่า
เต็มสิบให้เท่าไหร่
ให้หนึ่งแล้วกันไม่มีรสชาติ <laughs> มันละลายไปเลยมันแบบหายไปเลยอมไปแป๊บเดียว
ไหนไหนไหนตอนนี้ หายไปเลย
ไม่มีแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นลูกอมรสนมเนี่ย
เอานมเหรอนึกว่าเหมือนไม้มิ้นท์เลยสีอ่ะ
มันจะไม่มีกลิ่นมิ้นท์ๆแต่มันเป็นกลิ่นนมๆก็เคี้ยวเล่นอร่อยเลย
อ๋อ ไอ้นี่อะดิคูก้าแนวนั้น
คูก้าแต่ฟันไม่หลุด
ยี่ห้ออะไรนะ
whiterabbit
เวเฟอร์บางๆมากกว่า
ขี้มูกวะเนี่ยมึงแคะขี้มูกมาไหมเนี่ย
เออเป็นคูก้าที่ไม่ค่อยแข็งติดฟันเลยเนาะก็อร่อยนะทำไมกูไม่เคยแดกวะตอนเด็กกูว่าความอร่อยอะเต็มสิบให้เท่าไหร่
ความอร่อยอ่ะกูให้เจ็ดไปกินได้เรื่อยๆมันหวานนม
กูก็ว่าเจ็ดนะกินได้เรื่อยๆไม่เออ
หอมละมุนไม่มีอะไรเป็นลูกอมห่อมีหนูหนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้าเม็ดเองนะใครอยากซื้อก็ไป
ลูกอมนม
whiterabbit